ผู้จัดหน้าใหม่ ปลื้มน้ำตาไหล จัดครั้งแรก ฟันเงินเกือบครึ่งล้าน สวัสดีครับ สวัสดีครับ มิตรหมอแคนแฟนหมอลำมาพบมาพ้อกันอีกแล้วครับกับคุยกับแม็กซ์ Studio นะครับ สวัสดี FC โตเกียวมิวสิก FC ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับ FC หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับเพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ ผ่านพ้นไปครับสำหรับบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาที่บ้านเชียงใหม่อำเภอโพไซนะครับในการที่นะครับนำทีมงานโตเกียวมิวสิกนะครับไปทำการแสดงมอบความสุขให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำบ้านเชียงใหม่ได้ม่วนได้ซื่นกัน ในบรรยากาศบุญประเพณีล่ะครับพ่อแม่พี่น้อง นี่ขนาดยังบ่เต็มวงใหญ่ได้ครับพ่อพี่น้อง อันนี้ชุดออเดิร์ฟชุดกลางๆนะครับ ภายใต้การนำของผู้นำสมองเพชรอายุน้อยร้อยล้านอย่างบอดปีกครับ ไปมอบความสุข ไปมอบความสนุกสนาน ให้แก่พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้ม่วนได้ซื่นได้เต้นได้โยก ได้ไทยได้ถามข่าวความเคลื่อนไหวกันและกันล่ะครับ หลากหลายเรื่องเล่าในค่ำคืนบรรยากาศที่ผ่านมาครับ นอกจากพ่อแม่สนุกสนานแล้วยังบ่พอครับก็มีการชุลมุนนิดหน่อยสำหรับบทเพลงอย่างที่ฮู้ครับพ่อพี่น้องว่าแต่บัวลอยขึ้นนี่เอาล่ะครับ บัวลอยโตเกียวมิวสิกนี่หอมหวานอร่อยอีหลีพ่อแม่พี่น้องมีอารมณ์ร่วมอีหลีครับ แต่มันก็คือความสุขของพ่อแม่พี่น้องมันก็บ่ได้มีเหตุการณ์อีหยังรุนแรงมากไปกว่านั้นล่ะครับ ตามที่คลิปพ่อแม่พี่น้องเห็นนั่นละแต่คลิปนี้สิ่งที่ผมอยากจะนำเสนอให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นถึงความรู้สึกนะครับของผู้จัดหน้าใหม่นะครับ ที่เพิ่นได้เล็งเห็นนะครับ การนำเอาโตเกียวมิวสิกนะครับในชุดที่ไม่ใช่ชุดใหญ่นะครับ ไปทำการแสดงและก็เปิดวิกเก็บบัตรในราคาบัตรละ 120 บาทพ่อแม่พี่น้อง ปรากฏว่าบัตรหน้างานนะครับ ตามที่แม่คิงเพิ่นรายงานนี่ล่ะ บัตรหน้างานทะลุ 3,000 ใบเป็นที่เรียบร้อยบ่ฮู้ล่ะครับ 3,000 เท่าไหร่อาจจะ 3,200 3,300 3,400 3,500 ก็ได้ครับ แต่สิ่งหนึ่งมันสร้างความปลาบปลื้มให้แก่นะครับ ทีมงานผู้จัดเขานะครับ ในการที่เขาได้เล็งเห็นแล้วว่าเอาโตเกียวมิวสิกมาเนี่ยรับรองนะครับจังใดบ่มีขาดทุนแน่นอน แถมบรรยากาศฟ้าฝนเป็นใจอีกต่างหากครับพ่อพี่น้องในอิริยาบถทีมงานโตเกียวมิวสิกไปมอบความสุขให้ นะครับ ราคามิตรภาพราคาซ้ำนี้นะครับบวกระยะเวลาประมาณนี้มันก็สิอยู่เรทราคาหนึ่งนะครับอันนี้ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่น จังใดก็ให้เป็นข่าววงในเพิ่นนะครับในการที่เพิ่นติดต่อการงานเพิ่นเนาะ บ่ครบทีมบ่แม่นชุดใหญ่แสดงจากตรงนี้ฮอดกี่ชั่วโมงนะครับราคาส่ำใด แต่ว่านะครับสิ่งที่ผู้จัด เพิ่นประสบความสำเร็จนั่นก็คือ เพิ่นขายบัตรได้เกินเป้าหมายแล้วครับ 3,000 ใบนี่ บ่แม่นธรรมดาเด้ครับพ่อพี่น้อง สำหรับบ้าน นะครับเชียงใหม่นะครับอำเภอโพธิ์ไชย พ่อแม่พี่น้องก็สิมาโฮมมาโต้มมาตุ่มกันล่ะครับในบุญประเภทนี้ ก็ถือว่าสนับสนุนนะครับแล้วก็ให้ความรักความเมตตาบ่ว่าทั้งผู้จัดเอง ความรักความเมตตากับทีมงานโตเกียวมิวสิกเองนะครับจึงเฮ็ดให้ ผลงานมันออกมาผ่านสู่สายตาพ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำข่าวแว่วๆว่านะครับ ปีหน้า จะจ้างแบบเต็มวงใหญ่สอดแจ้งว่าสั่น นะครับซึ่งก็เป็นอีกราคาหนึ่งกับ300,000 กว่าพุ่นละครับพ่อพี่น้องสำหรับ โตเกียวมิวสิกวงใหญ่นะครับชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับล่ำสอดแจ้ง ราคาเพิ่นก็สิอีกแบบนึงเด่น 2-3 ชั่วโมงก็สิอีกแบบนึงรับเชิญชั่วโมง2 ชั่วโมงก็อีกแบบนึงในอิริยาบถทางค่ายโตเกียวมิวสิกมีให้เลือกครับพ่อพี่น้องศิลปินมากมายพร้อมรับใช้ พ่อผู้จ้างแม่ผู้จ้างผู้จัดทั้งหลายแหละครับเมืองตัวอย่างเจ้านี่ให้เป็นตัวอย่างครับจัดครั้งแรก บัตรเพิ่นก็ทะลุเกือบ 3,000 ใบ ทะลุ 3,000 ใบนี่ครับ ผมว่า ไปแปะ 3,500 พุ่นละไปสำหรับเมืองบรรยากาศค่ำคืนที่ผ่านมาเพราะว่า ขยายสังกะสีแล้วขยายสังกะสีอีกภาษาบ้านเฮาก็อายะนั่นแหละครับสำหรับ บ้าน เชียงใหม่นะครับเฮาก็บ่ฮู้ว่าสภาพแวดล้อมบ้านเพิ่นบ้านน้อยบ้านใหญ่ส่ำใดแต่ว่าผู้คน จับบัตรจองตั๋วนี่ บัตรราคา120ขายได้ขนาดนี้ถือว่าประสบความสำเร็จในระยะที่เล่นตั้งแต่ ทุ่มหนึ่งนะครับไปฮอดเที่ยงคืนเพราะว่าเพิ่นจะมีวงอีกวงหนึ่งไปเล่นก่อนหน้าที่โตเกียวมิวสิกจะขึ้นทำการแสดงนะครับเพิ่นก็สิมี วงเปิดวงหยังเพิ่นนั่นละ บาดนี้ก็เป็นช่วงทำการแสดงของโตเกียวมิวสิกก็2 ชั่วโมงกว่าๆล่ะที่มอบความสุขความบันเทิงให้พ่อแม่พี่น้องคุ้มค่าครับคุ้มค่าสำหรับผู้สิซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไป120คุ้มค่าสำหรับผู้จัดเอาไปปิดปีกครับ นี่แหละครับ ผลงานเป็นเครื่องการันตีครับ ปากต่อปากเอาไปแล้วบ่มีขาดทุน เอาไปแล้วมีแต่สร้างความสนุกความกำดีกำไรให้แก่ผู้จัดครับ ผมก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารให้พ่อแม่พี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้เห็นถึงความปัง ได้เห็นถึงความแรงของค่ายโตเกียวมิวสิกภายใต้การนำของ ผู้นำสมองเพชรอายุน้อยร้อยล้านอย่างบอสบิ๊กครับ ก็เลยนำเสนอข้อมูลข่าวสารประมาณนี้แหละครับให้พ่อพี่น้องมิตรหมอแคนแฟนหมอลำได้รับชมรับฟัง คือเก่าคือเดิมครับผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับที่สำคัญครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ